ในยุคกลาง ศิลปะไม่ใช่สิ่งที่ทำเพื่อความสวยงาม หรือเป็นการแสดงความรู้สึกของศิลปิน แต่มันเป็นเครื่องมือที่ศาสนาใช้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้า และความเชื่อให้กับผู้คน ทั้งผ่านภาพวาด รูปปั้น หรือแม้แต่สิ่งปลูกสร้าง และจากยุคที่ศิลปะเป็นเพียงสื่อให้กับศาสนานำไปสู่ยุคที่มนุษย์เริ่มตั้งคำถามต่อโลก และความคิดของตัวเอง และวันนี้ผมจะมาเล่าถึงศิลปะในยุคกลาง และยุคเรเนซองส์กันครับ ยุคกลางในยุโรปยังมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า ยุคมืด เป็นชื่อที่คนในยุคเรเนซองส์ใช้เรียกยุคกลางตอนต้น หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกในปีคศ 476 จนไปถึงช่วงปีคศที่ 1000 ชื่อนี้ไม่ได้หมายถึงยุคที่มืดจริงๆ แต่หมายถึงยุคที่ข้อมูลน้อย วุ่นวาย และถูกมองว่าเป็นยุคที่ความรู้ต่างๆ เสื่อมถอยลงเมื่อเทียบกับยุคกรีกโรมันที่รุ่งเรืองมาก่อน หลังจากโรมันล่มสลาย ยุโรปก็เต็มไปด้วยความปั่นป่วน ทั้งการแตกแยกเป็นอาณาจักรเล็กๆ น้อยๆ และโครงสร้างทางสังคมที่เคยมั่นคงก็พังทลายลง ทั้งศิลปะ การค้า และกฎหมายแบบโรมันก็เสื่อมถอยอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันบันทึกประวัติศาสตร์ในยุคกลางก็มีอยู่ไม่มากนัก ทำให้นักวิชาการในยุคหลังมองว่าสังคมในยุคนี้เป็นยุคที่มืดมน เพราะมีข้อมูลให้ศึกษาอยู่น้อยมาก แต่ในความวุ่นวายก็มีสิ่งหนึ่งที่เติบโตเป็นอย่างมาก นั่นก็คือศาสนาคริสต์ทำให้โบสถ์ต่างๆ กลายเป็นที่เก็บรักษาความรู้ หนังสือ และการศึกษา จนเป็นศูนย์กลางและความรู้สำคัญของคนในยุคนั้น ก่อนจะไปฟังศิลปะประเภทแรก ผมขอบอกช่วงเวลาทั้งสองยุคนี้ก่อน เพื่อไม่ให้สับสนกัน ยุคกลางคือปีคศที่ 500 ถึง 1500 ส่วนยุคเรเนซองส์คือปีคศที่ 1400 ถึง 1600 มันจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างทับซ้อนกัน โอเค ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว มาเริ่มที่ศิลปะประเภทแรก ศิลปะแบบโรมานิสต์เป็นศิลปะในยุคกลาง เกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 10 ถึงศตวรรษที่ 13 ถือว่าเป็นศิลปะรูปแบบแรกในยุคกลางของยุโรปที่มีเอกลักษณ์และรูปแบบชัดเจน คำว่าโรมานิสต์มาจากลักษณะของงานศิลป์ที่ยังคงรูปแบบศิลปะของโรมันไว้ โดยศิลปะในยุคนี้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ไม่ว่าจะเป็นงานสถาปัตยกรรม ประติมากรรม หรือว่าจิตรกรรม ทุกอย่างสร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงความศรัทธาและการยกย่องพระเจ้า ในด้านสถาปัตยกรรม อาคารในยุคโรมานิสต์จะมีลักษณะโครงสร้างอาคารที่ใหญ่โต หนาแน่น และมั่นคงเหมือนกับป้อมปราการ ภายในจะค่อนข้างมืดทึบ เพราะมีช่องแสงน้อย ใช้โครงสร้างในแบบโรมันที่เป็นซุ้มโค้ง ซึ่งช่วยกระจายน้ำหนักอาคารได้ดี และแผนผังภายในโบสถ์ส่วนใหญ่จะเป็นรูปไม้กางเขน แบ่งสัดส่วนพื้นที่ภายในด้วยเสาและซุ้มโค้ง ตัวอย่างอาคารในยุคโรมานิสต์ก็คือ มหาวิหารเซงเซอร์นอนในฝรั่งเศส ส่วนในด้านประติมากรรม จะเน้นไปที่การสอนศาสนาให้กับผู้คนที่ไม่รู้หนังสือ โดยจะทำเป็นรูปหินแกะสลักอยู่เหนือประตูโบสถ์ซึ่งจะเป็นเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งรูปปั้นในยุคนี้จะไม่เน้นเรื่องความสมจริงของร่างกาย แต่จะเน้นที่ความศรัทธา และมีการยืดหรือบิดรูปปั้นให้เข้ากับพื้นที่ และจะใช้ลายเส้นที่ดูแข็งแรง แสดงให้เห็นถึงพลังและความน่านับถือ ในส่วนของจิตรกรรมหรือภาพวาดในยุคโรมานิสต์มักจะถูกสร้างขึ้นภายในโบสถ์หรือวิหาร ซึ่งมีพื้นที่กว้างเหมาะสำหรับการเล่าเรื่องทางศาสนา ภาพส่วนใหญ่จะถูกวาดตามผนัง เพดานโค้ง และเหนือแท่นบูชา โดยจะเน้นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์และเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิล ลักษณะของศิลปะในยุคนั้นจะค่อนข้างแบน ไม่มีมิติความลึก โดยจะใช้เส้นขอบหนาและสีสันสดใส เพื่อให้คนทั่วไปสามารถเข้าใจเรื่องราวได้ง่าย แม้จะอ่านหนังสือไม่ออกก็ตาม และนอกจากจิตรกรรมฝาผนังแล้ว ยังมีงานศิลปะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การวาดภาพประกอบในหนังสือศาสนา ซึ่งจะทำโดยบาทหลวงที่อยู่ในโบสถ์หนังสือเหล่านี้เต็มไปด้วยรายละเอียดที่ปราณีต ทั้งตัวอักษรเปิดบทที่ตกแต่งอย่างสวยงาม และลวดลายพืชและสัตว์ รวมไปถึงมีการแบ่งช่องเล็กๆ คล้ายกับการแบ่งช่องการ์ตูนในสมัยนี้ เพื่อเป็นการเล่าเรื่องทางศาสนาทำให้คนอ่านเข้าใจเรื่องราวได้ง่ายขึ้น และหนังสือเหล่านี้ยังเป็นหลักฐานสำคัญของศิลปะในยุคกลาง เพราะภาพวาดบนผนังจำนวนมากได้เสื่อมสภาพลงหรือสูญหายไปตามกาลเวลา แต่ผลงานในหนังสือยังคงอยู่ให้เราได้เห็นและศึกษาจนถึงปัจจุบัน ศิลปะในยุคกลางประเภทต่อมา ศิลปะแบบกอธิก เป็นรูปแบบศิลปะที่โดดเด่นในช่วงยุคกลางตอนปลาย ประมาณปีคศที่ 1140 โดยมีจุดกำเนิดที่ฝรั่งเศสและแพร่หลายไปทั่วยุโรป เดิมทีคำว่ากอธิกหมายถึงความป่าเถื่อนของชนเผ่ากอธิก แต่ภายหลังกลับถูกยกย่องว่าเป็นประเภทศิลปะที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม โดยจะยังเกี่ยวข้องกับความศรัทธาของศาสนาคริสต์ในยุคกลาง สิ่งที่โดดเด่นของศิลปะกอธิกก็คือ มหาวิหาร ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้น แต่มันคือสถาปัตยกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาและความก้าวหน้าทางวิศวกรรม สถาปัตยกรรมในยุคนี้จะมีลักษณะเป็นซุ้มโค้งแหลมที่รับน้ำหนักได้ดีกว่าแบบยุคก่อน ทำให้สามารถสร้างอาคารได้สูงขึ้น และความสูงของอาคารก็ยังสื่อได้ถึงการเชิดชูพระเจ้า และการยกระดับจิตใจของผู้ศรัทธาให้รู้สึกใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น จึงเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ของศาสนาคริสต์ในยุคกลาง ตัวอย่างวิหารในยุคนั้นก็คือ มหาวิหารนอตเทอร์ดามในฝรั่งเศส ซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานชั้นเยี่ยมของศิลปะในยุคกอธิก ในด้านประติมากรรมของยุคกอธิกจะเริ่มมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่แข็งทื่อเหมือนยุคโรมานิสต์ รูปปั้นจะมีท่าทีที่อ่อนช้อย รวมไปถึงรายละเอียดของเสื้อผ้าที่ดูพลิ้วไหว โดยประติมากรรมเหล่านี้จะถูกประดับไปทั่วทั้งโบสถ์ตั้งแต่ด้านหน้าซุ้มประตูไปจนถึงเสาภายในโบสถ์เพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวทางศาสนา และช่วยสร้างบรรยากาศให้ดูน่าเลื่อมใส ตัวอย่างเช่น The Smiling Angel ที่มหาวิหารแลงส์ในฝรั่งเศส ซึ่งถ่ายทอดความอบอุ่นและความเป็นมิตรของเทวดาได้อย่างชัดเจน และในด้านงานจิตรกรรมที่โดดเด่นที่สุดในยุคกอทิกก็คือสเตนกลาสหรือศิลปะกระจกสี ซึ่งเราจะเห็นได้ตามหน้าต่างของโบสถ์กอทิก ศิลปะนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ถูกสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาในคริสตศาสนา เพราะจะมีความเชื่อเรื่องแสงใหม่หรือ Lux Nouvo ที่มองว่าแสงที่ส่องผ่านกระจกสีเข้ามา นั้นไม่ใช่แสงธรรมดา แต่เป็นแสงศักดิ์สิทธิ์จากพระเจ้า เมื่อแสงหลากสีส่องลงมาบนแท่นบูชา หรือผู้ที่มาสวดมนต์ก็เหมือนกำลังถูกแสงแห่งสวรรค์ประทานความบริสุทธิ์ลงมาให้ เพราะในยุคนั้นคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้หนังสือ กระจกสีจึงทำหน้าที่เป็นเหมือนคัมภีร์ไบเบิล โดยกระจกสีจะบอกเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ เช่น พระเยซู นักบุญ หรือเรื่องราวทางศาสนาที่ผู้คนสามารถเข้าใจได้ทันที เพียงแค่การมองในด้านเทคนิคในการทำ ช่างจะต้องตัดกระจกทีละชิ้นให้ได้ตามรูปที่ต้องการ แล้วนำมาเชื่อมกับตะกั่วจนเกิดเส้นแบ่งที่ชัดเจนทำให้กลายเป็นลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์และสีสันที่โดดเด่นที่สุดก็คือ สีน้ำเงิน Sharp Blue เป็นสีน้ำเงินที่เข้มลึกที่เมื่อส่องผ่านแสงแล้ว จะเปล่งประกายสวยงาม จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของศิลปะในยุคกอทิก ต่อมาศิลปะในยุคเรเนซองส์หรือที่เรียกว่ายุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่จะเปลี่ยนโลกของศิลปะและความคิดของมนุษย์ไปตลอดกาล โดยคำว่าเรเนซองส์มาจากภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าการเกิดใหม่ ซึ่งจะหมายถึงการฟื้นฟูความรู้ วัฒนธรรม และศิลปะในแบบกรีกโรมันโบราณให้กลับมาอีกครั้ง และในยุคเรเนซองส์คือช่วงเวลาที่ผู้คนหันกลับมาให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์มากกว่าพระเจ้า โดยจะยึดแนวคิดมนุษยนิยม ที่เชื่อว่ามนุษย์มีคุณค่าและศักดิ์ศรี โดยจะมุ่งเน้นการใช้เหตุผลและตรรกะในการคิดวิเคราะห์ในเรื่องต่างๆ จึงทำให้เกิดการศึกษาธรรมชาติ และการศึกษาร่างกายมนุษย์อย่างละเอียด และศิลปินยังได้พัฒนาเทคนิคใหม่ๆ เพื่อให้ผลงานสมจริงที่สุด เช่น การใช้ทัศนียภาพเชิงเส้น เพื่อสร้างความลึกของภาพ การใช้แสงเงา และการเกลี่ยสีให้กลมกลืนอย่างนุ่มนวลทำให้ศิลปะในยุคนี้มีชีวิตชีวา สมจริง และทรงพลังมากกว่าที่เคยเป็นในยุคก่อน และศิลปินในยุคนี้ไม่ได้แค่วาดรูปได้อย่างเดียว แต่พวกเขาเริ่มศึกษาธรรมชาติ ร่างกายมนุษย์ คณิตศาสตร์ และยังเป็นนักประดิษฐ์ได้อีกด้วยทำให้มีคำพูดที่ใช้เรียกคนที่เรียนรู้และเก่งรอบด้านว่า Renaissance Man เดี๋ยวเรามาดูศิลปินในยุคเรเนซองส์กันหน่อย ผมขอยกมาแค่หนึ่งคนที่โดดเด่นในยุคเรเนซองส์เพราะศิลปินในยุคนี้มีค่อนข้างเยอะมาก และศิลปินคนนั้นก็คือลีโอนาร์โด ดาวินชี ลีโอนาร์โดเกิดที่เมืองวินชี ประเทศอิตาลี ในปี 1452 เขาโตมาในท่ามกลางธรรมชาติ และตั้งแต่เด็กเขาเป็นคนชอบวาดรูป และชอบสังเกตต้นไม้ สัตว์ป่า และสิ่งต่างๆ รอบตัว และเมื่อเขาอายุ 14 ปี เขาได้เข้าเรียนกับศิลปินที่ชื่อดังในยุคนั้น ที่ชื่อว่าเวลโลคิโอที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี ที่นั่นเขาได้เรียนรู้ทุกอย่างตั้งแต่การวาดภาพ การปั้น จนไปถึงวิศวกรรมพื้นฐาน ซึ่งทำให้ลีโอนาร์โดกลายเป็นศิลปินที่มีความรู้รอบด้านตั้งแต่ยังเด็ก ต่อมาเขาได้ทำงานในเมืองต่างๆ เช่น มิลาน ฟลอเรนซ์ โรม และฝรั่งเศส โดยทำทั้งงานศิลปะ งานวิศวกรรม การออกแบบเครื่องจักร และงานวิทยาศาสตร์ไปพร้อมกัน และเขายังเป็นคนแรก ๆ ที่ศึกษาเรื่องกายวิภาค โดยการผ่าศพเพื่อเป็นการศึกษา ซึ่งไม่ค่อยมีคนทำ และยังขัดต่อหลักศาสนาในยุคนั้นอีกด้วย และเรามาดูผลงานของลีโอนาร์โด ดาวินชีกันสักหน่อย ผลงานแรก Vitruvian Man นี่คือหนึ่งในภาพที่โดดเด่นที่สุดของลีโอนาร์โด และถือเป็นสัญลักษณ์ของความคิดในยุคเรเนซองส์ที่ผสมทั้งศิลปะ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ซึ่งภาพนี้ถูกสร้างขึ้นในปีคศ 1490 และได้กลายเป็นผลงานที่อธิบายความสมบูรณ์แบบของสัดส่วนมนุษย์ได้ดีที่สุดภาพหนึ่งในประวัติศาสตร์ ซึ่งแรงบันดาลใจของภาพนี้ลีโอนาร์โดได้มาจากงานเขียนของวิทูวิอุส สถาปนิกชาวโรมันโบราณ ที่บอกว่าร่างกายของมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบจะสามารถอยู่ในรูปเรขาคณิตทั้งสองแบบได้ นั่นก็คือวงกลมและสี่เหลี่ยมจัตุรัสลีโอนาร์โดจึงทดลองวาดตามแนวคิดนี้ แต่ด้วยสายตาของนักกายวิภาค เขาไม่ได้แค่คัดลอก แต่เขาปรับทุกอย่างให้แม่นยำตามร่างกายของมนุษย์จริง ผลลัพธ์คือภาพชายที่ถูกวาดทับกันด้วยสองท่าทาง ท่ายืนตรง แขนกางขนานพื้น อยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัส อีกท่าหนึ่งกางแขนขาแบบเฉียงอยู่ในวงกลม ซึ่งทำให้ภาพนี้กลายเป็นภาพที่อธิบายสัดส่วนของร่างกายมนุษย์ได้อย่างชัดเจน เช่น ถ้าเรากางแขนทั้งสองข้างออก และวัดความยาวจากปลายนิ้วด้านหนึ่งไปจนถึงอีกด้านหนึ่ง ความยาวจะเท่ากับความสูงของตัวเราพอดี เหมือนในรูปที่ลีโอนาร์โดได้วาดให้คนอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้อย่างพอดี และถ้าเราวัดเส้นรอบวงกลมของร่างกายมนุษย์ โดยใช้สะดือเป็นจุดศูนย์กลาง ก็จะได้วงกลมที่ perfect พอดี เหมือนที่ลีโอนาร์โดวาดคนอยู่ในวงกลมนั่นเอง ซึ่งทำให้ภาพนี้ไม่ใช่แค่ภาพวาด แต่มันเป็นเหมือนสมุดบันทึกทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้Vitruvian Man กลายเป็นผลงานที่แสดงให้เห็นว่าศิลปินคนหนึ่งสามารถเป็นได้ทั้งนักวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และนักสังเกตการณ์ได้ในเวลาเดียวกัน แต่ว่าลีโอนาร์โดไม่ใช่แค่ศิลปินที่วาดภาพเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นนักประดิษฐ์ผู้สังเกตธรรมชาติ และมีแนวคิดทางวิศวกรรมที่ล้ำหน้ากว่าโลกในยุคเรเนซองส์ไปหลายร้อยปี และสิ่งที่บ่งบอกความเป็นอัจฉริยะของเขานั่นก็คือ สมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยภาพสเก็ตนับพันหน้า และเต็มไปด้วยไอเดียที่เป็นต้นแบบของเทคโนโลยีในปัจจุบัน เช่นในด้านการบิน ลีโอนาร์โดหมกมุ่นกับการหาวิธีที่จะทำให้มนุษย์บินได้ เขาเริ่มสังเกตการเคลื่อนไหวของนกอย่างละเอียด และได้ออกแบบเครื่องบินที่มีปีกกระพือได้เหมือนนก หรือแม้แต่แนวคิดเรื่องเฮลิคอปเตอร์ แบบสกรูอากาศที่ต้องใช้คนเข้าไปหมุนอยู่ด้านใน ซึ่งถึงแม้สิ่งที่เขาออกแบบจะยังไม่สามารถใช้งานได้จริงในยุคของเขา แต่ก็กลายเป็นต้นแบบที่สำคัญของเครื่องบินสมัยใหม่ในอีกหลายร้อยปีต่อมา และลีโอนาร์โดยังเคยเป็นวิศวกรให้กับผู้ปกครองในเมืองมิลาน โดยเขาออกแบบเครื่องจักรสงครามที่ล้ำสมัย เช่น รถถังหุ้มเกราะที่ยิงได้รอบทิศทาง และปืนใหญ่หลายลำกล้องที่เพิ่มอัตราการยิงให้มากขึ้น ไอเดียเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเขามองปัญหาเชิงกลไกได้ลึกและแม่นยำ ซึ่งหลายแบบถูกมองว่าเป็นขั้นแรกของอาวุธสงครามในยุคใหม่ โดยรวมแล้วสมุดบันทึกของลีโอนาร์โดคือหลักฐานว่าความคิดของเขานำหน้าโลกไปหลายศตวรรษและยังจินตนาการถึงเทคโนโลยีในอนาคตได้อย่างแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ และอีกหนึ่งผลงานเด่นของลีโอนาร์โด ดาวินชีที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะต้องรู้จักกัน นั่นก็คือโมนาลิซา โดยภาพนี้ลีโอนาร์โดได้รับการว่าจ้างให้ไปวาดภรรยาของพ่อค้าไหมในเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีในปี 1503 ซึ่งผู้หญิงในภาพเชื่อว่าเป็นลิซเดลจิโอกอนโด แต่ว่าลีโอนาร์โดไม่ได้ส่งงานให้ผู้ว่าจ้าง เขาเลือกที่จะเก็บภาพโมนาลิซาติดตัวเขาไว้ จนเขาย้ายไปทำงานที่ฝรั่งเศส และใช้เวลาวาดภาพนี้ถึง 3 ปี ก่อนที่จะถูกขอซื้อโดยพระเจ้าฟรองซัวที่ 1 ของฝรั่งเศสในปี 1519 และทำให้ภาพโมนาลิซากลายเป็นสมบัติของฝรั่งเศสนับตั้งแต่นั้น ก่อนจะถูกขโมยไปในปี 1911 โดยพนักงานของพิพิธภัณฑ์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป 2 ปี ก็มีการพบรูปนี้ที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี หลังจากที่มีการพยายามจะนำไปขายให้พ่อค้างานศิลปะ และเหตุการณ์นี้ทำให้โมนาลิซากลายเป็นภาพไอคอนิกจนมาถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชมครับ มีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้ครับ